ตึมตั้ม เราก็เลยอยากแบบเฮ้ยอยากมาถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆเฮ้ยแต่งตัวดีๆแล้วก็มาถ่ายรูปว้าวเอ้ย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 นะครับ สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับไปหา วันนี้เป็นวันฝนตกโปรยปลายหรือคุณนายมายุรีมายุรีเป็นใครแม่เรานะครับวันนี้วันหยุดเราก็เลยอยากแบบเฮ้ยอยากมาถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆเฮ้ยแต่งตัวดีๆแล้วก็มาถ่ายรูปว้าววันนี้เรามากันที่ Nana Coffee Roasters นะครับไอ้ยะอยู่ด้านหลังเราเลยนะครับเป็นร้านเก๋ๆที่หนึ่งที่เราดูรีวิวแล้วเราก็เลยมารีวิวกันในวันนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าข้างในเป็นอย่างไรตามรีวิวสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยเอ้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 ยนะครับ ตอนนี้เราสั่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอเขามาเสิร์ฟกันเลยร้านก็จะมีแบบ2ชั้นนะเราก็มาชั้น2เลยเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเราคิดว่าเฮ้ยวันนี้เรามาวันธรรมดาแล้วแต่จะไม่มีคนอ้าวเปล่าวันนี้วันจักรีก็คือวันหยุด ร้านนะก็เป็นแบบสไตล์แบบดิบๆนิดนึงนะครับเป็นอิฐเป็นเหมือนโรงงานมีความเป็นแบบเหล็กสนิมสนิมแบบเก๋ๆนะใครถ่ายรูปก็แต่งตัวมาโทนสี earth tone มาก็มาถ่ายรูปได้เลยสวย มาแล้วอันนี้เป็นยูสุ sparkling แก้วนี้150 บาท กลิ่นยูสุแบบ ตึมตั้ม เอ้ยสดชื่นได้นะโอเค ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องไปเก็บภาพต่างๆครับเวลามาคาเฟ่เราก็ต้องเก็บภาพเพื่อเอาไปอัพลง IG นะครับถ่ายให้หมดประมาณสัก 8,000 ล้านรูปนะครับนานเรามาทีออกบ้านทีนะครับเราก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับไปเลยครับจุ๊บๆ และแล้วเราก็ถึงเวลาต้องกลับแล้วนะครับ Nana Coffee นะครับ มากันได้เลยอ่ะซอยประดิษฐ์มนูธรรม3นะเลยมา19ถึงเลยมีที่จอดรถบ้างเล็กน้อยกรุบกริบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ring bell กดเข้าไปกดให้มันหลุบ ไปเลยนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายไปแล้วแล้วมาเจอกันใหม่จุ๊บจุ๊บ